เรียกได้ว่าโอมิครอนตอนนี้กระทบทุกธุรกิจเลยนะครับ ไปดูอีกคู่รักสู้ชีวิตนะครับที่ชลบุรีกันบ้างนะครับ
ค่ะ
โดยก็บอกว่าเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ต่อความพิการทางกาย และวิกฤตโควิด -19 ครับ เลือกที่จะเข็นวีลแชร์ขายวุ้นยังชีพ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับที่มีผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง แล้วก็ส่งผลกระทบให้มีคนตกงานเป็นจำนวนมากนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับคงต้องดำเนินการต่อไปนะครับ เพราะว่าต้องหารายได้มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เช่นเดียวกันกับครอบครัวของนายชอมดอกนางแย้ม อดีตผู้จัดการร้านอาหารระดับ 5 ดาวครับ บอกว่าเคยมีรายได้กว่าเดือนละ 100,000 บาทแต่ทีเดียว เมื่อคิดถึงบั้นปลายชีวิตนะครับ หวังว่าที่จะมีธุรกิจส่วนตัว จึงลาออกจากตำแหน่งครับ ก่อนที่จะมาเซ้งร้านเปิดร้านอาหาร แล้วก็ร้านอาหารตามสั่ง หารายได้เลี้ยงภรรยาก็คือนางสาวสุกัญญาศรีทับทิม คู่ชีวิตที่มีความพิการทางขาและแขนขวานะครับ เนื่องจากประสบอุบัติเหตุ ส่วนตัวก็ต้องตัดไตออกไปข้างหนึ่งจึงไม่สามารถทำงานหนักได้ การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจทรุดตัวลงไปอย่างหนักครับ ร้านอาหารตามสั่งเนี่ยต้องปิดตัวลงหลังเลี่ยงไม่ได้ จากที่เคยมีบ้านมีรถก็ต้องหมดไปนะครับ ต้องพากันระหกระเหินมาเช่าบ้านของเพื่อนอยู่นะครับที่เคยให้พัก โดยคิดค่าเช่าเพียงเดือนละ 1,000 บาทเท่านั้น หลังจากปิดร้านอาหารตามสั่งแล้วนะครับ จึงหันมาทำน้ำผลไม้ขาย เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็บอกว่าขายดิบขายดีเลยทีเดียว แต่หลังปีใหม่มาก็เงียบเหงา จึงหันมาทำวุ้นขายในราคากล่องละ 20 บาทครับ แล้วก็ออกเดินเข็นวีลแชร์ของภรรยา ขายอยู่ภายในซอยเขาตาโลจังหวัดชลบุรี เพื่อประทังชีวิตให้รอดไปแบบวันๆครับ